ข้าวผัดครับ เริ่มมาก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ ตีไข่ให้แตกสักหน่อยนะครับ ให้ไข่สุกพอประมาณนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะครับ บีบีข้าวหน่อยนะครับ ข้าวจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากันสักพักนึงนะครับเนี่ยครับ ให้ข้าวไม่จับเป็นก้อนนะครับ บีบีข้าวหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ข้าวกับไข่ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ บีบีผัดผัดไปหน่อยนะครับ ผัดให้ข้าวร่วนเลยนะครับ ให้ข้าวไม่จับเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ครับ แล้วก็ผัดข้าวกับไข่ต้นหอมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสข้าวผัดจากร้านตี๋เล็กข้าวผัดปูนะครับ แล้วก็ผัดข้าวกับซอสให้เข้ากันนะครับ ผัดให้ข้าวเด้งให้เม็ดมันร่วนเลยนะครับ แล้วก็ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาข้าวผัดก็เป็นแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับข้าวผัดครับ